หนูกันนี่พี่ติ๊กเพิ่งให้มา สามตัว เน้นๆเลย
ทำเองเลยเหรอ่ะ
เปล่าแม่ทำมาถ่ายรูปไปเฉย <laughs> เมนูอะไร เมนูอะไรวันเนี้ย
ผัดเผ็ด
เดี๋ยวย่างก่อนแล้วค่อยไปผัดเผ็ดครับ
เออรู้ด้วย
หรือเขาเขาบีฟมาเขาบีฟมาแล้วให้พูดอย่างนี้
เขาบอกมา
เราพูดตามสคริปต์ไปเฉยครับ
ย่างแค่ไหนอ่ะ
นะ
แค่ไหนอ่ะ
ย่างให้ให้ไหม้เลยอืมนี่ครับไง เดี๋ยวย่างไว้แป๊บหนึ่งโอ้ยหอมหอม อืมไงเนื้อ
ร้อย
มันจังเลย ซื้อวักทองซื้อเผือกมา ต้มมีไอ้นี่มีมะพร้าวแบบนี้ เอาไอ้นี่มากินไม่อร่อย เอาได้ยัง
สองคนยังไม่ทันกัน
เราต้องทำให้เสร็จก่อนไม่ติดไฟ หนูก็จะช้าที่หนู ห่อ สิบบาท เนี่ยนะโอ้โหแพงซะด้วยไปบางรีซื้อ ไฟแรงซะด้วยนะเนี่ย
หมดแล้วนะ
เดี๋ยวหมดแล้ว เผ็ดดีดีก็ไม่เผ็ด
เขาเรียกว่าแกงหนู
นะ อะไรนะเผ็ดผัดเผ็ดหนู แกงผัดเผ็ดหนู รีบทำหนูเหอะ จะอร่อยไหมอร่อยก็อยู่ตรงที่พริกเนี่ยคือไฟแรง
พริกแกง
เออไฟแรงมากเลย
อืม
เอาไว้เอาไว้เลยไม่ ถ่านก็แรงเหมือนกันนี่หว่า ทำไม่ได้ดีทั้งนั้นนะถ่านเป็นมันเป็นถ่านแล้วมันอยู่ได้นานอยู่ไปเถอะถ้าเป็นเป็นฟืนอ่ะมันกระผุง่าย ก็บอกว่าจะได้อีกองนั้นอ่ะตอนนั้นหลังไม่ดีด้วยทำผลแต่ยังไม่แตกมันนะ
เค็มไหมไม่ต้องเค็มมาก เดี๋ยวต้องชิมได้ โอเค ไม่ไฟมันแรงมันจะมา ข้างล่างไปเยอะเลย ติดกระทะ ข้างๆกระทะมันจะไหม้
กับ
ใบกะเพรา
ใบกะเพรา
เป็นอันเสร็จกินได้หอมเลยหอมแล้ว พอดีเพียง ว่าได้